หน่อย
ครับยอดนที ผดุงชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ร่วมเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ผดุงชัยมวยไทยยิมครับ
อยู่ที่
จังหวัดพิษณุโลก
เดิมเลยและมีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมไฟต์นี้
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ168เซน
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
มัน61ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเนาะ
ครับ
เคยต่อยกับเพชรไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเลยเหรอนี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเพชรยัง
ใช่ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ที่เขาหนักแรง
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดี๋ยวเรื่อยๆของเรา
แต่ก็ตามสไตล์เราก่อนไปแก้ไขวุฒิกับเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับผม ต่อยที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับดินเนื้อทอง
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นแพ้คะแนนออกมา
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
118
ก็เวทนี้เนาะวันนี้เวทเดิมเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่าน
ผ่านเรียบร้อยมาพอดีเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
แน่นอน
เอาชัยชนะนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
สุโขทัย
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสุโขทัยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ